จัดอันดับ สิบ ขายตรงดาวรุ่งมาแรงของไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนค่ายไหนที่กระแสมาแรงจนถูกยกให้เป็นขายตรงดาวรุ่ง สิบ อันดับแรกของไทย ไปติดตามกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่อันดับ สิบ Master Global ค่าย Master Global ของคุณชิตวัฒน์สุขชัย ประธานกรรมการ ต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา Master Global เริ่มเปิดดำเนินธุรกิจอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ หก เดือน สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม้วันเปิดตัวจะถือเคล็ดเอาฤกษ์เอาชัย แต่ก็ต้องมาสะดุดกับมาตรการล็อกดาวน์จากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จึงทำให้เดินหน้ากันแบบไม่เต็มตัวมากนัก แต่ในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Master Global ก็เริ่มตั้งหลักได้ โดยเริ่มมีการจัดกิจกรรมทางการตลาดอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ แบรนด์กาแฟ Master Coffee ที่ได้มนต์สิทธิ์คำสร้อย นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เจ้าของฉายา ลูกคอเก้าชั้น จนทำให้ Master Coffee มียอดขายแบบถล่มทลาย ไม่เพียงเท่านั้น ในแง่ของการสร้างทีม Master Global ยังได้จัดโปรโมชั่นพิเศษมากมาย เพื่อกระตุ้นให้นักธุรกิจกลับมาฮึกเหิมอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการจัดทริปท่องเที่ยว ล่องเรือสำราญ ล่องเรือดินเนอร์ กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อด้วยทริปล่องเรือสำราญ ที่จังหวัดระยอง หรือแม้แต่การจัดประชุม เอ็ม โอ บี ตามภูมิภาคต่างๆ เพื่อเปิดโอกาสทองทางธุรกิจให้กับผู้คนที่สนใจ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีผู้คนให้ความสนใจ ทยอยตบเท้าเข้ามาร่วมธุรกิจกันอย่างคึกคัก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกว่า Master Global ถือเป็นค่ายขายตรงดาวรุ่งของไทย ที่น่าสนใจอย่างมาก เพราะตอนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีความพร้อมอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานที่มีห้องประชุมหรูหรา สินค้าใหม่ๆที่เตรียมร้อนออกมาเสริมทัพ อีกหลายรายการ ฝากนักธุรกิจเอง ตอนนี้แม่ทัพใหญ่อย่างคุณโออภิชารัตนกุลวินิต พร้อมด้วยทีมที่ปรึกษาต่างก็พากันตะเวน จัดประชุมกันทั่วทุกภาคของประเทศ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีผู้นำจากค่ายต่างๆ ให้ความสนใจ แอบซุ่มเงียบเข้ามาสร้างทีม และเปิดคลังสินค้ากันอย่างลับๆ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะได้เห็นชื่อ Master Global ก้าวขึ้นมาติดทำเนียบขายตรง ระดับแถวหน้าของเมืองไทยได้หรือไม่ ต้องติดตามกันให้ดีครับ อันดับ เก้า จี ที พี ค่าย จี ที พี ของคุณธนพงษ์อมรสินสว่าง ประธานกรรมการ แม้ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ค่ายขายตรงแห่งนี้จะมีความพร้อมชนิดครบทุกมิติก็ว่าได้ แต่ก็ดูเหมือนจะอาภัพอยู่เล็กๆ เพราะไม่เจอคู่แท้สักที แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ค่ายแห่งนี้ก็ได้ปรับขบวนทัพครั้งใหญ่ ไล่ตั้งแต่การประกาศ rebranding ใหม่ จากเดิมใช้ชื่อ Grand Tipper เปลี่ยนมาเป็น จี ที พี เพื่อให้เกิดความสดใหม่ และปลุกความตื่นเต้นให้กับนักธุรกิจ เพียงแค่ rebrand ใหม่ก็ทำให้ จี ที พี โดดเด่นขึ้นมาแบบถนัดตา และยิ่งการได้แม่ทัพใหญ่สายลุยอย่าง Unity Team เข้ามาเสริมทัพเมื่อช่วงปลายปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ยิ่งทำให้ จี ที พี คึกคักขึ้นมาทันที โดยหลังจากการทำรีแบรนด์ใหม่ ก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาแต่งตั้งตัวแทน จี ที พี ในประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการ ซึ่งเร็วๆนี้เตรียมจะขยายตลาดไปยังกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านอีกหลายประเทศ หรือมีกลุ่มผู้นำใหม่ๆให้ความสนใจเจาะที่จะเข้ามาร่วมทัพอีกหลายทีม หรือการพัฒนาระบบเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาช่วยให้นักธุรกิจทำงานง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จี ที พี ประกาศที่จะกลับมามีชื่อ ติดทำเนียบขายตรงดาวรุ่งระดับแถวหน้าของเมืองไทย ซึ่งหากจะวัดขุมกำลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพร้อมของทั้งบริษัทและกลุ่มผู้นำที่ตอนนี้ลงพื้นที่ลุยทำงานกันอย่างหนักหน่วง เชื่อว่าในปีนี้ จี ที พี น่าจับตามองอย่างมาก ส่วนจะก้าวขึ้นมาระดับแถวหน้าได้หรือไม่ก็ต้องมารุ้นในช่วงปลายปีนี้ครับ อันดับ แปด Bamboo ค่าย Bamboo Power International ภายใต้การนำทัพของอาจารย์ภูมิพันธ์ชัยวโรดม ประธานกรรมการที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยยึดโคราชเมืองแม่ย่าโม เป็นฐานสำนักงานใหญ่ แม้จะประกาศแยกทางจากค่ายเก่าไม่นาน แต่หากพูดถึงความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมผู้บริหารที่ดูแลแต่ละส่วนได้อย่างลงตัว ก็ดูน่าสนใจอย่างมาก เพราะทีมผู้บริหารทุกคนต่างก็มีประสบการณ์ในธุรกิจกันมาแล้ว ดังนั้นแม้จะเพิ่งเปิดดำเนินธุรกิจ แต่ก็ถือว่าเหล้าเก่าในขวดใหม่ที่มีดีกรีในตัวอยู่แล้ว ขณะที่แผนจ่ายผลตอบแทนต้องเรียกว่าถูกพัฒนาให้ดีขึ้น เพื่อตอบโจทย์ให้กับคนทำทีมและนักขาย ส่วนสินค้าต้องเรียกว่าตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคแบบเต็มๆ พอใช้แล้วเห็นผลชัดเจน ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องจับตาแบมบูให้ดี เพราะด้วยฐานลูกค้าและนักธุรกิจเก่าที่ติดตามมาจากค่ายเดิม ซึ่งตอนนี้ตบเท้าเข้ามากันอย่างเนืองแน่น รวมถึงผู้นำจากค่ายต่างๆ ที่กำลังแตกทัพ ต่างก็ทยอยเข้ามาร่วมทีมกันอย่างต่อเนื่อง เมื่อบวกกับความพร้อมทั้งบริษัทสินค้าแผน จึงทำให้แบมบูดูน่าสนใจอย่างมาก ไม่เพียงเท่านั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทได้เตรียมรุกตลาด เพื่อขยายออกไปยังกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน ซี แอล เอ็ม วี อย่างหนัก ยิ่งล่าสุดเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา บริษัทได้แต่งตั้งตัวแทนเพื่อเข้าไปขยายตลาดในประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการ หลังจากก่อนหน้านี้ได้เปิดตัวแม่ทัพใหญ่ในสปป.ลาวและเมียนมาไปเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แบมบูเตรียมก้าวขึ้นมาผงาดในทำเนียบขายตรง ดาวรุ่งของไทยได้อย่างเต็มความภาคภูมิอย่างแน่นอนครับ อันดับ เจ็ด คิว ยู Success ค่าย คิว ยู Success ของคุณนิชานันท์ อ่อนปิติ ประธานกรรมการเป็นอีกหนึ่งค่ายขายตรงดาวรุ่งสัญชาติไทยที่มาแรงอย่างมาก โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ด้วยกลยุทธ์การตลาดที่เข้าใจและได้ใจนักธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการจัดโปรโมชั่นที่โดนใจทั้งกลุ่มผู้นำนักธุรกิจและผู้บริโภค เช่น โปรโมชั่นแจกรถ สองร้อย คัน เรียกได้ว่ารู้ใจคนทุกกลุ่ม เช่น คนทำทีมต้องการอะไร นักขายต้องการอะไร ดังนั้น คิว ยู Success จึงจัดให้แบบเต็มที่กันไปเลย ส่วนอีกหนึ่งหัวเจาะที่ทะลุทะลวงกระชากยอดขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นั่นก็คือสินค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคแบบสุดๆ เพราะการันตีด้วยการซื้อซ้ำมากกว่า หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าคุณภาพไม่ดีจริง ใช้แล้วไม่เห็นผลชัดเจน ก็ยากที่ลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำ อีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่ทำให้ คิว ยู Success พุ่งแรงจนก้าวขึ้นมา ติดอันดับขายตรงดาวรุ่งของไทย นั่นก็คือการได้แม่ทัพใหญ่มากประสบการณ์ อย่างอาจารย์เทวันดีใจงามที่เข้ามานั่งเป็นรองประธาน ซึ่งเปรียบเหมือนพับจิ๊กซอว์ที่มีความสมบูรณ์ขึ้น และยังมาช่วยขันน็อตให้แน่นขึ้นอีกด้วย จึงไม่แปลกใจที่แม้บริษัทแห่งนี้จะเพิ่งเปิดมาได้เพียงแค่ สอง ปี แต่มีมนุษย์เงินล้านเกิดขึ้นแล้วมากกว่า เก้า รหัส และมีผู้นำที่มีรายได้หลักล้านต่อเดือนจำนวน สาม รหัส โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เชื่อว่าสปอตไลท์ทุกดวงจะต้องพุ่งหันมาส่องที่ค่ายขายตรงแห่งนี้อย่างแน่นอน เพราะในปีนี้บริษัทเตรียมเคลื่อนพลเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งขยายตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะตอนนี้มีผู้นำหลักของ คิว ยู Success เริ่มยึดหัวหาดไปแล้วทั่วประเทศ ขณะที่ต่างประเทศในปีที่ผ่านมา มีผู้นำจากค่ายต่างๆ แอบซุ่มรุกตลาดกันอย่างเงียบๆ คาดว่าเร็วๆนี้เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกหลายทีม ส่วนปลายปีนี้ คิว ยู Success จะยังคงรักษาระดับความร้อนแรงได้ต่อเนื่องหรือไม่ ต้องมาติดตามกันอีกทีครับ อันดับ หก Unicorn ค่าย Unicorn Business Corporation ของดร.จอย พัฒพิชาภา ธนรีรพรินทร์ ประธานผู้ก่อตั้ง และประธานกรรมการบริหาร ต้องบอกว่าเป็นค่ายขายตรงดาวรุ่งดวงใหม่ของไทย ที่มาแรงแบบสุดๆอีกค่ายหนึ่ง แม้จะเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา แต่มีผู้นำแห่แหนเข้าไปร่วมทัพกันอย่างเนืองแน่น ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ด้วยความเข้าใจในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ของประธานผู้ก่อตั้ง เพราะเคยเป็นนักธุรกิจมาก่อน ผนึกกำลังกับกลุ่มทีมผู้บริหารที่เป็นมืออาชีพ ที่คอย support ให้ยูนิคอร์นแข็งแกร่งอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำการตลาดแบบออนไลน์และออฟไลน์ รวมถึงการได้ผู้นำระดับแม่เหล็กที่มีฐานสมาชิกทั้งในประเทศและต่างประเทศเข้ามาร่วมทัพอีกหลายคน ยิ่งไปกว่านั้น ปัจจัยที่ทำให้ยูนิคอร์นกลายเป็นขายตรงดาวรุ่งของไทย นั่นก็คือการได้กลุ่มทุนใหญ่ระดับโลกอย่าง ดับเบิลยู World Corporation ได้เข้ามาสนับสนุนทั้งการเงินและ connection ที่คอยเชื่อมต่อกลุ่มธุรกิจ partner ในเครือ ดับเบิลยู World ซึ่งเปรียบเหมือนการมีพ่อรวยทุกอย่างจึง happy ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่ยูนิคอร์นจะโดดเด่นจนกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดแม่ทีมจากค่ายต่างๆพาเลทยกทีมเข้ามา ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ายขายตรงแห่งนี้ แม้จะเพิ่งเปิดตัวไปไม่ถึงปี แต่ก็มีผู้นำที่มีรายได้หลักล้านต่อเดือนจำนวน สองถึงสาม รหัสแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยูนิคอร์นถูกยกให้เป็นขายตรงดาวรุ่งที่มาแรงของไทย ว่ากันว่าจะกลายเป็นช้างเผือกในเมืองที่จะพังงาดขึ้นมาพร้อมเขย่าทำเนียบขายตรงระดับแถวหน้าของเมืองไทย ดังนั้น จึงไม่ต้องแปลกใจที่ยูนิคอร์นจะกลายเป็นม้าติดปีกที่พร้อมจะบินโลดแล่นได้อย่างสง่างามในปีนี้ครับ อันดับ ห้า ทำดี ปฏิเสธไม่ได้ว่าค่ายทำดีของคุณธีรวัฒน์สุธรรม ประธานกรรมการ มาแรงแซงทางโค้งตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา แถมยังแรงต่อเนื่องมาถึงปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ จนกลายเป็นกระแสที่ทุกคนต้องหันมาโฟกัสค่ายขายตรงแห่งนี้ เพราะมีผู้นำจากค่ายต่างๆ ยกทีมเข้ามาร่วมทัพกันอย่างเนืองแน่น ส่งผลให้ชื่อทำดีพุ่งขึ้นมาติดชาร์ตค่ายขายตรงน้องใหม่ที่มาแรงของประเทศ ด้วย vision และ mission ที่ชัดเจนของบอสใหญ่ที่สร้างทำดีขึ้นมา เพื่อให้เป็นที่ทำมาหากินให้กับทุกคน โดยตั้งเป้าหมายใหญ่ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะนำธุรกิจทำดีก้าวขึ้นไปเป็นยูนิคอร์นหรือกลายเป็นบริษัทขายตรงของคนไทยที่ติดหนึ่งในร้อยบริษัทขายตรงระดับโลก อย่างไรก็ตามในไตรมาส สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำดีแม้จะแผ่วลงบ้างเพราะเป็นผลมาจากการล็อกดาวน์เนื่องจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และล็อกสี่ ทำให้ไม่สามารถจัดกิจกรรมต่างๆได้ แต่หลังจากที่ภาครัฐได้ประกาศเปิดประเทศ และสามารถจัดกิจกรรมได้ทำให้กระแสของทำดีกลับมาอยู่ในสปอตไลท์ได้อีกครั้ง โดยเฉพาะการเปิดทำดีคาเฟ่สาขาแรกที่จังหวัดเพชรบุรี และกำลังทยอยเปิดสาขาที่ สอง สาม สี่ ตามลำดับ ซึ่งกำลังจะตามมาเร็วๆนี้ ความตื่นเต้นของทำดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาไม่ได้แรงเฉพาะกระแสอย่างเดียว แต่ยังสร้างผู้นำที่มีรายได้เกินหลักล้านจำนวน เจ็ด รหัส และผู้นำที่มีรายได้รวม ห้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านจำนวน สามสิบหก รหัส ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ายทำดี ได้ถูกท้าทายครั้งใหญ่ ซึ่งนั่นเป็นเหมือนบทพิสูจน์ว่าทำดีจะยังคงเป็นค่ายที่ร้อนแรงได้ต่อเนื่องเหมือนกับปีที่ผ่านมาหรือไม่ โดยคุณธีรวัฒน์บอสใหญ่ออกมาประกาศอย่างหนักแน่นว่า พร้อมจะนำค่ายขายตรงแห่งนี้ให้กลายเป็นยูนิคอร์นแห่งวงการขายตรงให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยทีมการนำทัพของปีนี้จะใช้คำว่า Go to the moon โดยเฉพาะการออกไปโลดแล่นในระดับอินเตอร์ ด้วยการไปจัดงานใหญ่ประกาศเกียรติคุณ ประกาศเกียรติยศให้กับนักธุรกิจในต่างประเทศเป็นครั้งแรกในช่วงปลายปีนี้ พร้อมประกาศเป้าหมายใหญ่เพื่อปลุกกำลังใจผู้นำให้กลับมาฮึกเหิมอีกครั้ง ดังนั้นปลายปีนี้เราจะเห็นชื่อทำดีกลับมาผงาดในระดับแถวหน้าของค่ายขายตรงดาวรุ่งเมืองไทยได้หรือไม่ น่าติดตามอย่างยิ่งครับ อันดับ สี่ ดี ไอ Boss ค่าย ดี ไอ Boss Intertrade ของคุณปรดาจาครอบ ประธานกรรมการ ไม่มีคำไหนที่จะใช้เทียบกับคำว่าม้ามืดแห่งวงการขายตรงดาวรุ่งเมืองไทย แม้จะเพิ่งเปิดตัวมาก้าวสู่ปีที่สองแต่ทำเอาวงการธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ช็อกไปตามๆกัน เพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา มีบริษัทขายตรงอย่างน้อย สาม ค่าย ยกทีมเข้ามาปักรวมกันกับ ดี ไอ Boss ด้วยจุดแข็งที่มีโรงงานเป็นของตัวเอง จึงทำให้ควบคุมต้นทุน และคุณภาพได้เป็นอย่างดี ซึ่งสินค้าถือเป็นตัวเปิดใจผู้บริโภคเลยก็ว่าได้ เมื่อผนวกกับแผนการจ่ายผลตอบแทนที่อุดช่องว่างของแต่ละแผนได้เป็นอย่างดี และมีโปรโมชั่นพิเศษที่เรียกได้ว่าโดนใจนักธุรกิจแบบสุดๆ จึงทำให้นักธุรกิจของ ดี ไอ Boss เร่งขยายตลาดกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยกันเลยทีเดียว โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ดี ไอ Boss ได้ขยายศูนย์กระจายสินค้าไปแล้ว ทั่วทุกภาคของประเทศ เพื่อรองรับกับความต้องการของผู้บริโภคที่เพิ่มมากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น ดี ไอ Boss ยังได้เปิดตลาดไปยังต่างประเทศ ด้วยการเซ็น เอ็ม โอ ยู แต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายอย่างน้อย สองถึงสาม ประเทศ อาทิไนจีเรีย นิวซีแลนด์ และสปป.ลาว ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ดี ไอ Boss มีผู้นำที่มีรายได้รวมเกินล้านบาทมากกว่า สิบห้า รหัส และมีผู้นำที่มีรายได้หลักล้านต่อเดือนมากถึง ห้า รหัสแล้ว ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ต้องจับตาค่ายขายตรงแห่งนี้ให้ดี เพราะบอสใหญ่ของ ดี ไอ Boss ประกาศเป้าหมายใหญ่โดยการจะก้าวขึ้นมาติดท็อป ห้า ของบริษัทขายตรงที่มียอดขายสูงสุดของเมืองไทย ยิ่งไปกว่านั้น ดี ไอ Boss ประกาศพร้อมรุกตลาดขายตรงแบบเต็มรูปแบบด้วยการเปิดตัวเครื่องมือออนไลน์ที่จะเข้ามาช่วยให้นักธุรกิจทำการตลาดได้ง่ายขึ้น ส่วนตลาดต่างประเทศก็ไม่หยุดเพียงเท่านั้น บริษัทยังเตรียมขยายตัวแทนจำหน่ายในประเทศต่างๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้มีนักลงทุนจากหลายประเทศได้ติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมาก ส่วนจะเป็นที่ไหนกันบ้างนั้น ต้องรอติดตามกันให้ดี อย่างไรก็ตามปลายปีนี้ ดี ไอ Boss จะไปถึงเป้าหมายใหญ่ที่ตั้งไว้ได้หรือไม่ เรามาลุ้นกันครับ อันดับ สาม อินดีม ค่ายอินดีมกรุ๊ป ถือเป็นค่ายขายตรงสัญชาติไทย ที่มีคุณก้องอัครรัตน์นิติพล ประธานกรรมการ ค่ายขายตรงแห่งนี้ต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ถือเป็นบริษัทขายตรงไทยที่โดดเด่น และมีข่าวดีออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับนักธุรกิจ และการได้บริษัท เอ็น อาร์ Instant Produce จำกัดมหาชน หรือ เอ็น อาร์ เอฟ เข้ามาถือหุ้น ส่งผลให้ภาพลักษณ์ของอินดีม จากเดิมที่ดีอยู่แล้ว ยิ่งโดดเด่นขึ้นไปอีก ด้วยความพร้อมทั้งการได้หุ้นส่วนที่มีความมั่นคงมาเป็น backup และระบบการจัดการหลังบ้านที่แน่นปึก จึงทำให้อินดีมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเติบโตจนกลายเป็นบริษัทขายตรงดาวรุ่งของไทยอีกค่ายหนึ่ง อินดีมแม้จะเพิ่งเปิดดำเนินธุรกิจมาเพียงแค่ สาม ปีครึ่ง แต่ในปีที่ผ่านมา อินดีมสร้างผู้นำที่มีรายได้รวมเกิน หนึ่ง ล้านบาทมากกว่า ยี่สิบ รหัส และนักธุรกิจที่มีรายได้มากกว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือน จำนวน สาม รหัส ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อินดีมพร้อมจะผงาดก้าวไปในระดับอินเตอร์ โดยการเตรียมขยายตลาดออกไปยังตลาดต่างประเทศมากขึ้น พร้อมกับจับมือกับ partner เพื่อรุกตลาดใหม่ๆมากขึ้น โดยล่าสุดบริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชน หรือสบาย ได้ทุ่มเงินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท เข้ามาร่วมทุนกับอินดีม เพื่อรุกตลาดขายตรง ซึ่งเมื่อรวมกับ สอง บริษัท partner ที่จับมือกันก่อนหน้านี้ได้แก่ อาร์ เอส จำกัดมหาชน หรือ อาร์ เอส และบริษัท โฟร์ Apple จำกัดที่เปิดตัวเหรียญ Popcoin ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอลในโลก Entertainment เพื่อเปิดโอกาสให้กับนักธุรกิจอินดีม สามารถขยายฐานผู้บริโภคให้กว้างขึ้น เมื่อผสานกับแนวทางของอินดีมที่เตรียม up level ด้วยการเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อตอกย้ำความมั่นคงให้กับนักธุรกิจอินดีม ไม่เพียงเท่านั้น ต้องจับตากลยุทธ์เด็ดๆ ที่ทางอินดีมเตรียมจะทยอยปล่อยออกมา เพื่อกระชากยอดขายในปีนี้ เรียกได้ว่าห้ามกระพริบตากันเลย ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อินดีมจึงถูกยกให้เป็นบริษัทขายตรงดาวรุ่งที่มาแรงของไทยที่ถูกจับตามองอย่างมากในปีนี้ครับ อันดับ สอง ยูไลท์ ค่ายยูไลท์หรือบริษัท Unilever Network จำกัด ภายหลังจาก ไอ เอส Group ของเฮียฮ้อ สุรชัยเชษฐโชติศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ได้ตัดสินใจทุ่มเงินกว่า แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท เข้าซื้อกิจการธุรกิจขายตรง ยูไลฟ์ จาก Unilever Thai Trading เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทำให้ ยูไลฟ์ เปรียบเหมือนปลุกราชสีห์ให้ตื่นจากการหลับไหล และยังเป็นการปลุกไฟของนักธุรกิจ ยูไลฟ์ ให้มีพลัง และมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น และมีเป้าหมายที่ชัดเจนอีกครั้ง ทั้งนี้การเข้าสู่ธุรกิจ ยูไลฟ์ ของ ไอ เอส Group ในครั้งนี้ ถือเป็นการเดินหมากที่สำคัญสำหรับ Ecosystem เพื่อเติมเต็มความแข็งแกร่งให้กับความเป็น Entertainment ของ ไอ เอส Group ในการสยายปีกธุรกิจประสานทุกๆธุรกิจเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดความเชื่อมต่อ Big Data แบบครบวงจร อย่างไรก็ตาม กระแสของ ยูไลฟ์ ภายใต้การคุมบังเหียนของนายใหม่ อย่างเฮียฮ้อสุรชัยเชษฐโชติศักดิ์ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา ด้วยวิสัยทัศน์ที่มองไกล และมีเป้าหมายที่ชัดเจน ด้วยแนวคิดที่เฉียบคมเฉียบแหลม บวกกับ passion ในการสร้างธุรกิจยูไลฟ์แบบเกินร้อย ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีเครื่องมือทางการตลาดที่เปรียบเหมือนขีปนาวุธที่ทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็นช่อง แปด หรือสื่อในมือต่างๆ นั่นเท่ากับว่ายูไลฟ์จะกลายเป็นธุรกิจสุขภาพและความงาม ภายใต้ Entertainment Platform ที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครทำในตลาด ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จับตาธุรกิจยูไลฟ์ให้ดี พอด้วยเครื่องมือที่ครบครันและเพียบพร้อม เพื่อ transform ธุรกิจยูไลฟ์สู่ภาพลักษณ์ใหม่และทันสมัยที่สุด ซึ่งเฮียฮ้อได้ประกาศต่อหน้าหมู่มวลนักธุรกิจยูไลฟ์กว่า สี่ร้อย คนว่าจะพายูไลฟ์ก้าวสู่ top three ของธุรกิจขายตรงภายใน สาม ปีนับจากนี้ งานนี้จึงถือเป็นการเดิมพันที่มีแต้มต่อพอสมควร ส่วนจะไปถึงเป้าหมายได้หรือไม่ ปลายปีนี้มาลุ้นกันครับ อันดับ หนึ่ง แซฟแปดแปดแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ค่ายแซฟแปดแปดแปด ของคุณชานนท์คณินพัฒนพิมพ์ ประธานกรรมการ ต้องบอกว่าแรงไม่ตก เพราะตั้งแต่ต้นปี ยันปลายปี กระแสมาแรงอย่างต่อเนื่อง ยิ่งการได้ผู้นำที่มีชื่อเสียงระดับแถวหน้าของประเทศ ทั้งแห่แหนและตบเท้าเข้ามาร่วมทัพกันอย่างเนืองแน่น ชนิดหัวบันไดไม่แห้งกันเลยทีเดียว นอกจากนี้แซฟแปดแปดแปด ยังได้เปิดศูนย์สาขาเพิ่มอีกหนึ่งแห่งที่สำเพ็งสอง เพื่อรองรับกับการเติบโตของนักธุรกิจ โดยเฉพาะในแถบฝั่งธนและพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อเดินทางเข้ามาใช้บริการได้สะดวกสบายกันมากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา แซฟแปดแปดแปด ยังได้ขยายศูนย์กระจายสินค้าหรือ ดี ซี ไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ ปัจจัยที่ทำให้กระแสความร้อนแรงของแซฟแปดแปดแปด ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้ ห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยวิสัยทัศน์และ mission ของคุณชานนท์คณิน ภายใต้สโลแกนที่ว่าช่วยทุกคนให้รวย ช่วยคนป่วยให้หาย เมื่อผสมผสานกับทฤษฎีร่ม ยิ่งทำให้แซฟแปดแปดแปดต้องประกาศขยับเป้าหมายจากต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ หนึ่งพัน ล้านบาทมาเป็น ห้าพัน ล้านบาท โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แซฟแปดแปดแปด ได้ช่วยให้นักธุรกิจที่มีรายได้รวมเกินหลักล้านมากกว่า หนึ่งร้อย รหัส และผู้นำที่มีรายได้รวมหลักล้านบาทต่อเดือนกว่า สิบ รหัส ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แซฟแปดแปดแปด ต้องเรียกว่าเป็นปีทองของค่ายแห่งนี้เลยก็ว่าได้ เพราะบอสใหญ่ประกาศเป้าหมายยอดขายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ด้วยกลยุทธ์การตลาดที่จัดหนักจัดเต็ม รับปีเสือทองกันไปเลย เช่น โครงการแซฟคลับสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป เพื่อช่วยให้ผู้กลุ่มสูงอายุมีสุขภาพที่ดี และมีรายได้เลี้ยงดูตนเองได้ด้วย ซึ่งคาดว่าจะเขย่าตลาดวงการขายตรงเมืองไทยกันเลยทีเดียว หรือโปรโมชั่นแจกรถเบนซ์ โตโยต้า และอื่นๆอีกมากมาย ให้กับศูนย์ ดี ซี แซฟแปดแปดแปด ที่ทำเป้าได้ชนิดไม่ต้องดาวไม่ต้องผ่อน ทำครบเงื่อนไขโอนเปลี่ยนชื่อให้เลย นอกจากนี้ยังเตรียมทยอยปล่อยหมัดเด็ดออกมาอย่างต่อเนื่อง ชนิดที่ว่าเปิดตัวกันไปแล้วต้องเรียกเสียงฮือฮาให้กับคนในวงการธุรกิจขายตรงกันเลยทีเดียว ส่วนจะมีอะไรกันบ้างนั้น ต้องติดตามกันให้ดี แต่ที่แน่ๆ ปลายปีนี้แซฟแปดแปดแปด จะก้าวไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ได้หรือไม่ ปลายปีนี้มารู้กันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ สิบ อันดับขายตรงดาวรุ่งของไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ